สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ Reaction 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 เฮ้ Reaction เฮ้ เราไม่มีใครห้ามไง ก็นะครับวันนี้ Reaction Reaction วันนี้ พูดวันนี้สองรอบทำไม วันนี้นะครับ Reaction Reaction เนี่ย เราจะมานะครับ Reaction Official Trailer ของ ซีรีส์เรื่องใหม่นะครับ ที่เป็น อันเนี้ยไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า ก็คือ VU Thailand เป็นของ VU Original เลยนะครับ ที่เป็นแบบว่าซีรีส์ที่เป็น Original ของ VU VU นี้ ก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับ
Okay.
ซึ่ง เราเนี่ย ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้แต่มา reaction ไม่รู้จริงๆ เพราะว่าเราต้องการอยากจะรู้ว่า trailer ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงจริงๆ อะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่า แล้วคือเราเห็นรายชื่อนักแสดงเนี่ย มีนิชคุณอย่างเงี้ย มีมีนพีรวิทย์ก็แบบ oh my god เราก็เลยต้องจัดสักนิดหนึ่งในการมา reaction official trailer ของ My Bubble Tea หวานน้อยรัก 100% ซึ่งเท่าที่อ่านเหมือนคำเขาเรียกว่าอะไร description ด้านล่างอะไรเงี้ย สาวกชานมไข่มุกไม่ควรพลาด เตรียมฟินจัดเต็มกับซีรีส์แฟนตาซีเรื่องใหม่แกะกล่องจาก VU Original เรื่อง My Bubble Tea หวานน้อยรัก 100% ที่มาพร้อมกับเรื่องราวความรักสามเศร้าสุดอลวน คือแบบ งงกับคำว่าซีรีส์แฟนตาซี แบบ แฟนตาซีกับชานมไข่มุก Hello ไปไงวะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่า ต้อง ดูซะหน่อยว่าแบบ trailer มันขนาดไหน นะครับ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไป reaction กันก็เช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค ไม่เสียเวลาแล้ว ไปดีกว่าครับกับ reaction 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 official trailer My Bubble Tea หวานรอ ทุย sorry เอาใหม่ เราไป reaction reaction กันดีกว่าครับกับ official trailer ของ My Bubble Tea หวานน้อยรัก 100%
ตามธรรมเนียมทุกปีที่มีวันเกิด ในตระกูลของเวชชานมของพวกเราเนี่ยจะได้ชาทั้งหมด7สูตรเพื่อให้เลือกให้เราเจริญก้าวหน้าในปีต่อไป แต่ป้าอยากจะให้เลือก รักรุ่งเรือง แกจะได้มีผัวสักที
ไม่เอาอะ
นานไง
โอ้อะไรเนี่ย
เห็นไหม
ไอ้
ฉันโมเดม ฉันค้นพบเวทมนต์ชนิดใหม่แล้วค่ะ และฉันมีเป้าหมายแล้ว ฉันจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์
พี่คะ ห้องประชุมอยู่ตรงไหนคะ
ทีม marketing เขาบอกมันแปลกดี แต่มันเสี่ยงเกินไปอ่ะ น่าจะไม่ผ่าน
มีการสมายด้วย เป็นแล้ว
คุณโมเดมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมชอบงานคุณมากเลยนะ
ค่ะ
นี่คือน้องเรค่ะพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแคมเปญนี้ค่ะ
ว้าว
สองคนนี้รู้จักกันด้วยเหรอครับ
โอ๊ยกูคิดแค่เดียวอ่ะเนี่ย
ฮะ ไอ้หล่อ
ถ้าแกเอาชานี้ไปให้ใครกินแล้วก็ชะตาจะผูกกัน
หล่อมากพี่มีหล่อมาก
และรักแกอย่างหัวปักหัวปั๊มเลยล่ะ
ทำไมฝันอย่างนี้นั่นวะ นี่เธอ
มาได้ไงเนี่ย
เมื่อคืนทำอะไรฉัน
ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ถ้าไม่ทำอะไรทำไมฉันถึง
ถึง
รักเธอได้ขนาดนี้ โอ้
โอ้ my god
แบบนี้อยากให้จ๊ะให้ไปส่งต่อ
เฮ้ย
โอ้ยพี่มีนน่ารัก โอ้โหนี่เจ้าคุณก็ โอป้าสุด
ขอโทษค่ะ บอสทั้งรวยการงานก็ดีหล่อก็หล่อชาติเนี่ยมึงหาไม่ได้นะเว้ยมึงเชื่อกู
อย่าเป็นไรนะครับ
เออเออ
ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะบอส
ฉันรู้ว่าคงไม่นานต้องปล่อยความรักนี้ไป
แต่เรื่องทั้งหมดของเราอ่ะ มันคงเป็นเพราะเวทมนต์
เพราะฉันเป็นเพียงบางคนที่ผ่าน
แต่ที่ฉันรักเธอมันเรื่องจริงอะ
ตอนนี้นายอาจจะพูดผลิตชาก็ได้นะ
มันแล้วผ่านไป
แต่จำไว้นะครับ
ไม่เคยมีความหมายกว่านั้
ทุกครั้งที่เหนื่อยเนี่ย ผมจะคอยดูแลอยู่ตรงนี้เสมอ
น แค่เพียงคนข้างๆที่รักเธอ
เป็นใจฉันก็เลือกยาก มับเขาให้
แบกใบมาแล้วจ้าเฮ้ย นี่คงเป็นบอสของโมเด็ม ที่เขาว่ากันว่าหล่อๆ ขนาดกลิ่นตัวยังหอม หอมหอมจริง
ฮะ เฮ้ย ใครจะไปคิดว่าเพราะว่าชานมไข่มุกมันจะสามารถตีความให้มันเป็นแฟนตาซีได้ขนาดนี้อะ แบบมันเลิศมากแล้วแบบ ความอบความแบบความหล่อของทั้งนิชคุณที่แบบโอ้โหเป็นหล่อที่แบบทุกคนก็รู้อยู่แล้วแล้วก็มีพี่มีนพีรวิทย์อีก ก็แบบ มันช่างละมุนซะเหลือเกิน อ่ะ ก็นะครับเรื่อง My Bubble Tea หวานน้อยรัก 100% เนี่ย อย่างเมื่อกี้เนี่ยเราก็เห็นกันไปแล้วว่าจะมีนิชคุณใช่ไหมมีมีนพีรวิทย์แล้วก็มีพลอยมน นะครับแล้วก็ยังมีคาริสาที่เราเห็นเมื่อกี้ที่จำได้นะมีคาริสามีการสมายด้วย แล้วก็จะ เริ่มตอนแรกเนี่ยคือวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ อีกไม่กี่วันแล้วจากวันนี้ที่เราถ่าย เราก็สามารถติดตามชมพร้อมกันได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 4 ทุ่มนะครับทางช่องวัน 31 เราก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่แอป Viu แล้วก็หรือจะเป็น A แบบ F เอ๊ะ น่าจะนอนน้อยแหละ สามารถดูย้อนหลังได้ครับได้ที่แอป Viu หรือและแบบและแอป เอาใหม่ สามารถดูย้อนหลังได้ที่แอป Viu และแอป AIS Play นั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะอลวนกันขนาดไหน แต่น่าดูนะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเรื่องของชานมไข่มุกกับแฟนตาซีมันแบบว้าวมาก ก็ ไว้ยังถ้าเรามาดูกันเนี่ยอาจจะมาทำการแบบ react recap อะไรอย่างเงี้ยให้ดูอีกนะจ๊ะเฮ้วันนี้นะครับก็หมดการ reaction ก็เพียงเท่านี้เนาะ สำหรับใครนะครับที่ มีคำคอมเมนต์หรือแบบแบบรู้สึกว่าเราพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้นะครับมาเมาท์มอยกันได้แบบสำหรับ ซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องนี้ด้วยนะจ๊ะโอเคไว้เจอกันใหม่ใน reaction คลิปหน้าครับว่าเราจะมา reaction อะไร โอเควันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย